วันนี้เป็นอะไรเจอดราม่าอีกแล้วหรือโอ้โหพี่น้องครับ กระแสของทาง หมอลำแพรวพราวแสงทองเนี่ยกระแสเขาไม่แผ่วจริงๆเนาะ ต้องยอมรับนะต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือกระแสเขาไม่แผ่ว ไม่ว่าเขาจะทำอะไร แฟนคลับ FC เนี่ยไม่ว่าจะทั้งฝั่งที่เชียร์สนับสนุนเองหรือว่าฝั่งตรงข้ามเองเนี่ย ต้อง เขาเรียกว่าต้องอยู่ในสายตาของพวกเขาตลอด ก็ต้องเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลตลอดล่าสุดเกิดอะไรขึ้นสาวไอเราอธิบายมาสิ
คือเมื่อคืนที่ผ่านมาอย่างที่สาวไอบอกทุกคนเนาะว่าทางด้านแพรวพราวแสงทองหรือว่าคณะหมอลำแสงทองเนี่ยค่ะก็คือจัด ตั้งงานออดิชั่น เฟ้นหาศิลปินที่จะร่วมเดินทางไปกับคณะหมอลำแสงทองที่ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีวงที่2เพิ่มขึ้นมาด้วยเนาะ
ฮะ
ทีนี้
หรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราตกข่าวแล้วนี่อ๋อเขาจะมีวงใหม่อีกเหรอ
ใช่
อ่ะโอเคอ่ะต่อข่าวนั้นก่อนอ่ะ
และทีนี้ทุกคนค่ะก็คือว่าพอมีการจัดขึ้นที่จังหวัดยโสธรนะการจัดงานครั้งนี้จัดออดิชั่นครั้งนี้ที่จังหวัดยโสธรแล้วก็มีการเตรียมงานแบบเล็กๆน่ารักน่ารักแต่เรามองว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะแต่มีบางคนเนี่ยเอาไปวิจารณ์นะคะทุกคนค่ะว่าเอ๊ะดูซิโต๊ะกรรมการได้แค่นี้หรอ
อืม
โต๊ะนั่งของคนดูเวทีฉากแสงสีเสียงเนี่ยคือประหยัดงบหรือว่ายังไงหรือว่า
อ๋อ อือฮึ
ทางด้านคณะหมอลำแสงทองเนี่ยไม่มีทุนงบน้อยหรือว่าหมดกระแสกันแน่ที่ได้แค่เนี้ยเองเหรอ
อืมอ๋อแต่ทีนี้
ดูไม่เป็นไม่ perfect อะเอาง่ายๆเลยบ่าวโจ
อ๋ออ๋อ อ่าอ่าอ่าเรารู้ละกระแสไปยังไงทีเนี้ยอ่ะเรารู้ละกระแสคือกระแสก็ต่างเหมือนประมาณว่าไปจับตามองเขาว่าเอ๊ะงานของเขาเนี่ยเหมือนหลายๆคนก็คาดหวังว่าจะต้องยิ่งใหญ่กว่านี้หรอหลายๆคนมองว่าเขาจะต้องไปทุ่มทุนเกี่ยวกับงานจัดฉากจัดอะไรให้สวยงามแล้วก็หรือว่าทำ production ให้แบบยิ่งใหญ่อลังการไปเลยพี่น้องครับแต่ใดๆก็แล้วแต่ท่ามกลางกระแสตรงนี้นะครับคือเขาเฟ้นหาศิลปินที่จะเข้าร่วมสังกัดของแสงทองเนี่ยและเขาก็ได้ศิลปินมานะครับอย่าง ถูกใจตรงสเปคมากๆเนี่ยคือเนี่ยนั่นก็คือเขาเรียกว่า ตอบโจทย์ตรงนี้ของเขาไปแล้วนะแต่ในส่วนของทางที่หลายๆคนคาดหวังก็ อันนั้นเราก็ มันแล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านพี่น้องเนาะอืม
ใช่ คือคนไม่ชอบหรือว่าคนอคติต่อให้ทำอะไรเขาก็ไม่ชอบอยู่ดี
อืม นั่นแหละครับ
ก็คิดลบอยู่ดีซึ่งจะบอกว่าศิลปินที่ ได้รับการคัดเลือกหรือว่าเข้ารอบชนะเลิศหรือว่าได้รางวัลชนะเลิศเนี่ยคือไม่ธรรมดานะบ่าวโจ
ครับ ครับผม
บ่าวโจ้เปิดซีมีใครกันบ้าง
อ่า ก็มีสองสาวสองหนุ่มนะครับที่เข้าสู่บ้านแสงทองอย่างเป็นทางการเนาะ ก็คนแรกนะครับเป็นน้องแอนหทัยรัตน์นะครับชนะเลิศในการออดิชั่นนะครับสไตล์วาไรตี้นะครับเป็นนักร้องวงแพรวพราวแสงทองครับ
จ้ะ
แล้วก็ท่านต่อมานะครับน้องแมมบัวสวรรค์ครับ ชนะเลิศในการออดิชั่นนะครับสไตล์ หมอลำ
อืม
เป็นนักร้องวงแพรวพราวแสงทองครับท่านต่อมานะครับเป็นน้องเจเล่ครับ ชนะเลิศในการออดิชั่นนะครับสไตล์หมอลำ เป็นนักร้องในวงแพรวพราวแสงทองครับ แล้วก็ท่านต่อมาก็คือน้องเบียร์ครับ
อืม
เดี๋ยวนะครับ น้องเบียร์เขาลงไว้แค่นี้เนาะชนะเลิศในการออดิชั่นสไตล์วาไรตี้นะครับ
จ้ะ
เป็นนักร้องในวงแพรวพราวแสงทองคือเท่าที่เราเห็นก็คือเขาจะเอามาทั้งสองสไตล์คือทั้งสไตล์วาไรตี้นะครับหนึ่งก็คือหญิงหนึ่งชายหนึ่งแล้วก็สไตล์หมอลำอีกหญิงหนึ่งชายหนึ่งก็เท่ากับเป็นสองคู่เนาะถ้าปรับเป็น่สี่ท่านนะครับที่เข้าสู่บ้านแสงทอง
ใช
ในตอนนี้อืม
จ้ะ เพราะว่าเขาก็จะคือเขาจะมีวงสองเนาะก็มีสไตล์วาไรตี้หนึ่งแล้วก็หมอลำหนึ่งนั่นแหละ
อืมคือเราก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเขาคือเราตกข่าวไปช่วงหนึ่งเหมือนกันว่าเขาจะมีวงสองมาด้วยใช่ไหม
อืม อืม
คือ
นี่แหละคือ
เขาจะแตกออกมาจากแพรวพราวแสงทองเหรอ
ใช่ค่ะก็เป็นอีกวงหนึ่งเหมือนรับงานอีกแบบหนึ่งสไตล์หนึ่งเหมือนอินดี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือ คืออันนี้งานนี่คือจะ คือรับงานคนละส่วนกันเลยหรือว่า จะแล้วแต่เจ้าภาพจะจ้างว่าอยากจะได้แบบไหนเขาจะมีสองชุดอย่างนี้ไหม หรือยังไง
แล้วแต่เจ้าภาพจะจ้างแล้วก็ แบบว่าบางทีอย่างเงี้ยอย่างน้องคนนี้อยู่ตรงเนี้ยบางทีอาจจะไปช่วยงานตรงนี้ก็มีนะเหมือนกันหรือว่าหรือการ
อืม
request หรือผู้บริหารมองแล้วว่างานนี้ต้องมีน้องคนนี้เข้าไปช่วยงานนี้หรือว่างานคนนี้แบบจัดแจงแต่มีสองคนเพื่อรับงานเพิ่มขึ้น
อ๋อเผื่อบางวันมีสองงานอะไรอย่างเงี้ยสองงานสามงานอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็คือตอนเนี้ยเขาคือน่าจะคิวงานแน่นคิวงานเต็มนะบ่าวโจ
อื ม อืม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 
อืมแต่แล้วก็แปลกนะคนมองว่ากระแสตกเออคิวงานน้อยแต่เอ๊ะทำไมมันย้อนแย้งเขาถึงย้อนแย้งที่ว่าแพรพราวแสงทองทำไมถึงมี
อืม
สองวงเพิ่ม
ก็แสดงว่า ก็แสดงว่า กระแสก็คืออาจจะอยู่ในเชิงบวกมากกว่าด้วยซ้ำ คิวงานอาจจะเพิ่มขึ้นกระแสที่คนเขาบอกว่างานหดหรือว่า หน้าเวทีน้อยนี่นู่นนี่นั่นเนี่ยอาจจะไม่จริงก็ได้นะ เป็นแค่ข่าวลือหรือเปล่าสำหรับคนอคติที่เขาแบบว่า
อืม
อาจจะติมาอย่างเดียวอย่างเงี้ยอืม
อื แล้วคือบอกเลยนะแบบคือเราเห็นรายชื่อศิลปินที่ตอนแรกคือมีการเปิดรายชื่อที่มีใครบ้างที่เข้ามาออดิชั่นนะคือน้องแอนหทัยรัตน์เชื่อไหมคนเนี้ยเรามั่นใจเลยว่าได้
อือฮึ
ตอนที่เปิดรายชื่อมายังไม่ออดิชั่นนะบ่าวโจ
ครับ
เพราะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตา
อืม
เสียงคือน้องอันเนี้ยคือแบบเฮ้ยแบบ นะปังสุดเออแล้วมองว่าผลงานเขาก็ดีอยู่แล้วปังอยู่แล้วเอ๊ะสนใจที่จะมาอยู่กับแสงทองเนี่ยแสดงว่าแสงทองต้องมีอะไรดีสิ
อ่าอ่าอ่า อืม
น้องเบียร์คนนี้เหมือนกันนะ เนี่ยคนเนี้ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะซึ่งแต่ละคนเนี่ยโปรไฟล์ดีทั้งนั้นเลย
อือฮึ ครับ นี่แหละพี่น้องครับรับรองว่าคือด้วยศิลปินที่เขามั่นใจในองค์กรขนาดเนี้ยแสดงว่าเขาต้องเล็งเห็นแหละในมุมของศิลปินนะเขาต้องมองขาดอยู่แล้วแหละว่าเขาจะไปอยู่วงไหนอะไรยังไงใช่ไหม งานก็ต้องเยอะจริงอะไรจริงที่จะต้องมารองรับตรงนี้แสดงว่างานที่ผ่านมาเนี่ย เข้ากับดูเท่าดูจากตาเนื้อนะ งานของแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะไม่ได้น้อยเลยนะ เนาะ
ไม่น้อยเลยค่ะจะบอกว่างานเยอะมาก
อืม อย่างนี้สาวไอ
คิวงานแน่นจ้ะ
ไอจ๋า
จ้ะ
กระแสอีกอย่างหนึ่งนะเขาถามว่า จะมีการเปลี่ยนชื่อวงอีกไหม
มีอะไรนะคะ
เปลี่ยนชื่อวง
อ๋อ
อ่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมสาวไอสาวไอ
จ้ะจ้ะ
คอยเห็นกระแสนี่มากพอสมควรเดงคือกระแสคือก่อนหน้าที่ คุณแพรวเนี่ยบอสแพรวเนี่ย ก่อนที่เขาจะมีแฟนคนก่อนนู้นใช่ไหมเขาก็ใช้ชื่อหมอลำแพรวพราวแสงทอง
อืม
อันนี้ในกระแสที่เขาพูดกันนะ แล้วก็พอมีสามีปุ๊บในตอนนั้นนะครับอันนี้เราขอเท้าความถึงอดีตนิดนึงเขาก็เปลี่ยนวงไปชื่อแสงทองฟินแลนด์
ค่ะ อืม
พอเลิกรากันไปปุ๊บเขาก็กลับมาใช้ชื่อเดิมคือแพรวพราวแสงทอง ตอนนี้ปุ๊บ
จ้ะ
ที่จะมีสามีคนใหม่ คนก็เลยสงสัยถามว่าจะมีการเปลี่ยนชื่อวงอีกหรือเปล่า
อันเนี้ยถ้าเป็นเราวิเคราะห์นะ
อือฮึ
ถ้าให้สาวไอวิเคราะห์ซึ่งวงเดิมก็ยังเป็นแพรวแสงทอง
อ๋อหรือเป็นวงใหม่
วงใหม่ วงใหม่นี่แหละที่จะมีการร่วม
อืม
ทำงานร่วมกันกับน้องซัน
อือฮึ
อาจจะเป็นวงใหม่มากกว่าซึ่งวงใหม่เนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเป็นชื่ออะไรแบบไหน
อืม
อื
ทีนี้
เราคิดว่าน่าจะเป็นวงใหม่มากกว่าแพรพราวน่าจะแยกออกอ่ะเออบอสแพรวน่าจะแยกออกหมอลำแพรพราวแสงทองก็ยังเป็นหมอลำแพรพราวแสงทองเหมือนเดิมเช่นเดิม
อืม อือฮึ อ๋อ
แต่วงใหม่น้องใหม่เนี่ยจะเป็นชื่ออะไรจะมีชื่อน้องซันเข้ามาเกี่ยวข้องไหมอะไรยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไป
แล้ว ใช่แล้วทีนี้ทางพระเอกซันเนี่ยพอคือ หลังจากที่เขาขอแต่งงานกันแล้วเนาะแล้วพอปุ๊บพอแต่งงานกันแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมาเป็น สามีคือก็มาเป็นสามีของผู้บริหาร แล้วเขาก็ต้องคือจะต้องมานั่งตำแหน่งบริหารด้วยไหมหรือ อะไรยังไงหรือว่าจะแยกเนี่ยอย่างเงี้ยแหละคือเนี่ยหลายๆคนก็จับตามองในส่วนของตรงนี้อยู่นะครับ
อืม
เนาะก็ต้องมารอดูกันต่อไปพี่น้องครับว่าทิศทางนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า องค์กร ของหมอลำแพรวพราวแสงทองในฤดูกาลหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรหลังจากที่เราก็ได้เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในหลายๆอย่างเกิดขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
เนาะเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับพี่น้องครับขอให้นี่ก็คือเป็นการเริ่มต้น ที่ดีแล้วกันนะที่ว่าออดิชั่นใหม่แล้วก็เปิดวงใหม่ขึ้นมา อะไรหลายๆอย่าง ก็มารอดูกันว่า ในสิ่งที่เขาทำในตอนนี้ เรานึกไม่ออกหรอกว่า
ค่ะ
ภาพในที่เขาวางไว้หรือว่า plan ไว้เนี่ย เขาจะทำออกมาเป็นในรูปแบบไหน เพราะฉะนั้นเราก็ในฐานะ FC แฟนคลับเราก็ให้กำลังใจแล้วกัน เนาะ
ค่ะ
เราเชื่อมั่นนะว่าเขาเป็นคนเก่งพอสมควรอยู่นะบอสแพรเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากในเรื่องของการบริหารเขาต้องนำพาองค์กรของเขา ไปถึงฝั่งฝันอยู่แล้วเพราะในสิ่งที่บอสแพรวแกได้ย้ำตลอดเลยตั้งแต่1 ปี 2 ปีที่ผ่านมาก็คือแกทำเพื่อองค์กรตลอดนะ
อืมจริง
อ่ะสาวไอมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ไม่มีครับใดๆก็คือก็อย่างที่ว่าแหละบางทีบางคนอ่ะเห็นอะไรเพียงแค่ภายนอกนะทุกคนก็แบบว่า เออก็แบบติติงอคติแล้วเนาะก็แบบว่าบางทีบางเรื่องแบบ
ครับ
เสพข่าวอย่างมีสติแล้วกัน
แล้วก็อย่าไปคิดแทนเพิ่นหลายพี่น้องครับปล่อยให้ชีวิตเพิ่นเป็นไปตามที่เพิ่นเลือกแน่
ไม่เสพ
เฮาก็รอเบิ่งอยู่ห่างๆแล้วกัน บางที เขาอยู่ในคนละจุดในคนละมุมกันอาจจะคิดไม่เหมือนกันก็ได้ก็รอดูก่อน ไม่ว่าติได้ก็ติโลด
อืม
แม่นบ่สาวอาย
แมน
เนาะ
โอ้แบบ อ่ะเป็นกำลังใจแล้วกันพี่น้องขาขอให้
ครับ
เรามั่นใจว่าศิลปินใหม่ที่ออดิชั่นมาครั้งนี้เนี่ยจะมาสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับทางเนี่ยหมอลำแพรวพราวแสงทองได้แน่นอนและรับรองได้เลยว่าเจ้าภาพหรือว่า FC แฟนคลับไม่ผิดหวังกับแพรวพราวแสงทองแน่นอนค่ะสำหรับมือนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ